จิตแห่ง GoD ก่อนการก่อเกิดสรรพสิ่ง นั้นเป็นอย่างไร หากใครเคยดูซีรีส์มหากาลี ลองพิจารณาดูนะครับ คล้ายจิต GoD พระเจ้าเริ่มแรก ก่อนการก่อเกิดกำเนิดจักรวาล คือ ณ ขณะนั้น ไม่มีสรรพสิ่ง หรืออารมณ์ใดๆอยู่เลย มันว่างเปล่าจริงๆ สุญญตา แล้วท่านจะเรียนรู้ประสบการณ์การเป็นตัวของท่านเอง ผ่านการมีได้อย่างไร ศูนย์ คือความว่าง เมื่อจิตขยับจึงก่อเกิดเป็น 1 2 3 4 5 จึงก่อเกิดทุกสรรพสิ่งขึ้น ท่านอวตารตัวท่านเองมาเป็นทั้งผู้สร้าง ผู้เกื้อกูล ผู้ทำลาย ร่วมสร้างวัฏจักรแห่งการก่อเกิด ทั่วทั้งจักรวาลและเอกภพ และอวตารตัวเองมาเป็นทุกสรรพสิ่ง เทพเจ้าแห่งอารมณ์ทั้ง 84,000 อารมณ์ ให้ร่วมเล่นและสร้างสรรค์ เริ่มแรกเดิมทีจักรวาลก็ไม่รู้ว่าความหมายแห่งอารมณ์นั้นทั้งปวง โลภโกรธหลงและอื่นๆเป็นอย่างไร ยกตัวอย่าง GoD ท่านอวตารตัวเองมาเป็นพระแม่ลักษมี เป็นเทพแห่งผู้ให้ ให้ความอุดมสมบูรณ์ ให้คำว่าให้นี้เป็นอย่างไร และทำไม พระลักษมีก็ให้หมด ทั้งดีไม่ดีก็ให้อย่างเดียว บางครั้งก็ดีบ้างไม่ดีบ้าง ก่อเกิดปัญหาแห่งการให้มากมาย ท่านก็ต้องหาทางแก้ไขทีละเปราะ นั่น ท่านก็เลยอวตารตัวท่านเองมาเป็นพระพิฆเนศอีกองค์หนึ่ง ก็คือเทพเจ้าแห่งปัญญามาร่วมด้วยละกันจะได้ให้แบบอันไหนควรให้หรือไม่ให้เพื่อการให้อย่างเหมาะสมและสมบูรณ์ พระมหากาลีหรือ GoD หรือจิตพระพุทธพระผู้สร้าง ท่านจึงค่อยๆเพียรสร้างและอวตารตนเองมาเป็นเทพเจ้าทุกๆองค์ และทุกๆสรรพสิ่ง ทั้งอารมณ์ ทั้งภาคมืด สว่าง สารพัด เพื่อท่านจะได้เรียนรู้การเป็นตัวท่านเอง ผ่านอวตารมาเป็นตัวเราๆท่านๆในหมื่นโลกธาตุอนันตจักรวาล ท่านอวตารตัวเองเป็นโรงละครโรงใหญ่ แบ่งย่อยหลากหลายมิติ โลกแห่งจินตนาการ ดวงดาว หิมพานต์ และ 31 ภพภูมิ และเหนือกว่านั้นอีกมากมาย เพื่อท่านจะได้มีประสบการณ์อันหลากหลายของตัวท่านเอง และแน่นอนพลังแห่งสรรพสิ่งอารมณ์ก่อเกิดขึ้นแล้ว พลังงานนั้นไม่เคยดับสูญ เพราะทุกพลังงานคือ God พระผู้สร้างเอง นี่ไง หากเราเป็นอมตะไม่สามารถตายได้ และมีคนเดียวในความว่างเปล่า แถมมีฤทธิ์มหาศาลเสกอะไรก็ได้ เราจะเสกอะไรกันดีล่ะ ก็เสกในที่ว่างนั้นให้ไม่ว่างนะสิ เมื่อผู้ใดรู้คำตอบก็จะแจ้งแห่งพระผู้สร้างได้คร่าวๆเช่นนี้ ทุกศาสนามีหลักธรรมหลายระดับ กระพี้ เปลือก กลาง แก่น เราจะรับรู้แบบไหนก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนได้เลย แต่สุดท้ายคือหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว สูงสุดที่สุด ทางที่เราเรียกว่านิพพาน อิทัปปัจจยตาในพระพุทธศาสนา พระพุทธ ธรรมะ พระเจ้า ก็อด อัลเลาะห์ พระยะโฮวา พระแม่กาลี พระศิวะ จิตหนึ่ง เหลาหมู่ พระมารดา พระบิดา พลังต้นธาตุต้นธรรม อื่นๆ ชื่อนามเพียงต่างกัน แต่ละชาติศาสนานามท่านมากมาย สุดท้ายแล้วใครคือท่าน ท่านคือใคร ใครคือ God God คือใคร God คือทุกสรรพสิ่ง เราก็คือ God นั่นเราก็คือทุกสรรพสิ่งสิ แล้วเธอว่าอย่างไรล่ะ โดยนพอัศวะ วันที่ 23 พฤษภาคม 2565